นี่ไงกูเจอแล้วกูเจอมาแล้วกูเจอมาแล้ว
ไหน
เอามันเอามันเอามัน เอามันไอ้เหี้ยเนี่ย สวย
โอ้ย
เว้ยไอ้สัตว์ฮะเก่งเหรอไอ้เหี้ยเก่งเหรอควาย เหี้ยโง่ เว้ยทำตึงเหรอ
เอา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 มัน
เวลาไอ้สัตว์กากมากเหรอมึงอ่ะ
เออ
ทำตึงเหรอไอ้สัตว์ทำตึงเหรอไอ้เหี้ย
กากมากไอ้สัตว์
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ตายแล้วอย่าล้มแล้ว
กากมากไอ้สัตว์
ตาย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 
ว้าย
ล้ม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 เอาไปขึ้น
กระจอกไอ้เหี้ย
ล้มล้ม
แฮกตู้ต่อไม่รอแล้วเด้อไหนไหนคนจะโทรมาวะลุง ไม่เห็นมีใครโทรมาเลย ไหนลุงบอกจะมีคนโทรมาไง เอ้าโทรผิดคน เอายิงเฉย เอ้า what the fuck สายมันซ้อนกันหรืออะไรเนี่ย
No motherfucking lie here.
Oh yeah baby
Yes, I know. Thank you. Sit down, teacher.
<laughs> ลงไหนบอกจะมีคนโทรหาผมไม่เห็นมีเลย
มีดิมีดิ
ใช่เหรอไม่เห็นมีเขาโทรมาเลย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกให้ มีคนโทรไปหาอยู่อะเขาไม่ได้ขอเบอร์
โอเค ลุงมีคนอยากฟังลุงแรปสักบาร์ขอสักบาร์ได้ไหม
ใคร
คนในสมอง
คนในสมองเนี้ย อ่า
<laughs> ลุงแรปให้ผมฟังสักบาร์หน่อย
แรปอะไรแรปสดแรปไม่ได้นะแรปสดอะแรปสดคิดไม่ทัน
เอ้ย แรปอันนี้ไงไอไอ้นั่นไงที่คุณลุงชอบร้องบ่อยๆอ่ะ
บินมาโคราช
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
ได้ไหมได้ไหม
ได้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 
บินมาโคราชผมชอบลุงมากเลย
อ่า โอเคโอเคไหนไหนก็ไหนไหนละ
<laughs>
บินมาโคราชแล้วตามไปต่อที่เจียงไฮ้ตอนนี้เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเธอไม่สบายเธอบอกโอเคมากเห็นเธอดูเจ็บจนเจียนตายกับเขาเป็นไงบ้างเห็นเธอโดนหลอกจนเป็นควายเอ๊ะ
โอเค <laughs>
พูดอะไรไม่ฟังจะพูดอีกครั้งก็แบบเดิมเธอแค่พูดว่าเธอจะไปแต่บทสุดท้ายก็แบบเดิมใช้ชีวิตตั้งนานไม่เคยเจอใครที่แบบเธอตอนนี้เธอกำลังจะไปไม่เคยเจอใครพูดแบบเธอผมกับพันละวันวันกันได้แต่แอบเพิ่มตอนนี้เธอกำลังจะไปแต่ผมก็ได้แต่แอบเพอเรามันคงไม่รู้ทุกคงไม่ชอบมันแบบเดิมใช้ชีวิตกันมาตั้งนานไม่เคยเจอใครที่แบบเธอ
โอ้โคตรเฟี้ยวลุงผมอยากทำได้เหมือนลุงบ้างว่ะเอสเค
ย่า
ก็
มันจะฟังอีกได้เออโอ้โอ้โห
แล้วบินมาโคนี่จะละ มาเร็วมาเร็ว เกือบโดน มาล่วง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  เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่กูรู้สึกแน่นหน้าอกต้องยกออก แบกเอาไว้นานไปแล้วใจถลอก โอเค เนี่ยไอ้เหี้ย ถ้าผมเก็บของไปแล้วครับไม่เป็นไรโดนก็ไม่เป็นไร โดนก็ไม่เป็นไรครับเก็บของละ น่าจะโดนน้อยโดนหลบหนีสิบนาที ลดเหลือห้านาที ผมว่ามันไม่ลดให้หรอก ถ้าโดนอ่ะ ตำรวจชุดนี้แม่งเล่นน่าเกลียด ถ้าเปลี่ยนสีแล้วก็ต่อเลย จะไปอู่กันเลย เนี่ย กูไม่ไปแล้วอู่อ่ะเฮีย ไม่ไปก็ได้สัตว์ เย็ดแหม่ม ไอ้นี่มันรู้ดีอย่างวะไอ้คันอ้วนเนี่ยรู้ดีมากเลย ไม่ไปแล้วอู่ ไอ้เหี้ยถ้าจะขนาดนี้ มันไม่มีเคสอื่นเหรอ ถามจริง มันไม่มีเคสอื่นเหรอวะ ไอ้คันอ้วนอ่ะตั้งแต่รู้มันรู้ตั้งแต่กาลาดแล้วครับรู้กาลาดแถมมารู้ที่อู่อีก แปลกๆว่ะ <laughs> เชี่ยไปทางไหนก็เจอตำรวจ กูอะไรเงึด
ขอโทษครับ
หน้าหี
ใจเย็นเราแตกเราแตก
กูเบื่อ เล่นอย่างนี้เบื่อครับผมไม่สนุกเลย
เจลยี่สิบห้านาทีเอ้ยเจลสามสิบนาทีปรับสองพันห้าร้อยบาท
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามสิบนาทีหน้า
อ่ะคุณเปิดเปิดดู
ไม่ถึงไม่ถึงนะ
เปิดดู
คนคนนี้ต้องชั่วโมงหนึ่งเลยครับ
โอ้
เปิดดู
ไม่มีของไม่มีอะไรหลบหนีสองครั้งโดนสามสิบนาทีคุณตำรวจ
ก็ใช่ไงฮะ
เนี่ยเดี๋ยวเล่น
เอายังจะเอายังจะเอายัง
ไม่ไหวแล้วเซียนไม่ไหวแล้วเว้ยหิวเลือด
เขาจะไปแล้วห้ามือนี่
สมัครสมาน
ยัดเข้โคตรเยอะ
อะไรอะไรต้อง
เอาหน้ากากอันไหน
หน้ากาก
หน้ากากอันไหนก็ได้ปลอมตัวให้เนียนที่สุดใช่
หน้ากากอะไรก็ได้
ขอเซ็กขอเซ็ก
ตัวใช่ไหมปลอมตัวปลอมตัวเลยมึงยังไม่ปลอมตัวกันเลยมึงอย่าทำเสียงเลยเอาตัวขอตังค์หน่อยไปซื้อหน้ากาก
ครับโอเคโอเค
มีหนึ่งมีหนึ่งดูคนนี้นี่มีหางด้วยนะนะนะแล้วว่ามีหาง
อะไรไม่มีแล้วหางอ่ะ
ไม่
เก็บสร้อยก่อนนะมันรู้เก็บสร้อย
เก็บรอยสักด้วยเดี๋ยวมันรู้
เก็บยังไงอ่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแต่ละคนอย่างเด่น
นี่ไง
ไอ้โกมี
กดที่ฮูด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 ไม่ไม่เราต้องกดที่ฮูด
กดที่อะไรนะ
กดที่มันเป็นเจ้าฮูด
ใส่ตรงไหนก็จำได้อยู่ดี
ใช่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 
เฮ้ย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 
มึงเป็นเฮียอะไรกันล่ะเฮ้ย
Two hours later.
ตรงนี้น่าจะเสิร์ฟไวสุดแล้ว
Two hours later.
มาไม่มาไอ้สัสไปแอบไปแอบ
เอาแป๊บ
มาแล้วแต่
มาแล้ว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 
มันจะใช่ปะวะ ไม่รถมาช่วยวะ ไอสัตว์มาไอ้เหี้ยไม่ต้องสอนอเลย หมันไส้มึงมานานแล้วไอ้เหี้ย ทำไหนวะ นี่ไงกูเจอแล้วกูเจอมาแล้วกูเจอมาแล้ว
เอามันเอามันเอามัน
เอามันไอ้เหี้ยเนี่ย เว้ย
โอ้ยเว้ยไอ้สัตว์ฮะเก่งไอ้เหี้ยเก่งเหรอควาย ขี้โง่
เอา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 
เวลาสัตว์กากมากเหรอมึงอ่ะ
ทำ
ตึงไอ้สัตว์ทำตึงไอ้เหี้ย
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ตาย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 
ล้ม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 เอาไปขึ้น ล้มล้ม
หนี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 มาแล้วกูมาแล้ว
ทำ
ตึงไอ้สัตว์ เอามันไปไหนเอามันไปไหน
เฮ้ยผมผมผมอันนี้ผมไม่ใช่อย่างนี้เล็ก
อุ้มอุ้มมันบนรถอุ้มมันบนรถ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ขึ้นรถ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  กูได้ศพตำรวจแล้วกูได้ศพตำรวจ
ลากเลยลากเลย
ลากเลยลากเลย เว้ยพูดดิสัตว์สัตว์ตึงเหรอไอ้เหี้ย ขับไปเลยขับไปเลยออกนอกเมืองเลยลุงลุงลุง
เอเดนเอเดน
ผมได้ศพมันผมได้ศพมัน
ไอโจรใช่ไหม
เออเออ
โอเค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 
ออกเมืองออกละกำลังลากออกนอกเมือง
โอเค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 
ปะสลับกันขับปะเปลี่ยนขับ เปลี่ยนขับ
ไว้ขึ้นคำแซ่บสัตว์
เอ่อมันมี จี พี เอส ติดตัวนะระวังด้วยนะ
โอเค
สใจ
เราต้องมาช่วยตลอดอะ
บอกบอกบอกคนคนในทีมออก
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่เอ่อค่ายทหารขึ้นข้างบน
เดี๋ยวซ่อมรถแป๊บคนมา
ซ่อมรถซ่อมรถ
ทำทรงตึงไอ้เหี้ย ไม่ได้โก้
เข้าค่ายทหารไป ไปเล่นในค่ายทหารเอาเอ้ยมันเป็น war zone นี่หว่าห้ามเข้าออกซ้าย
น้องแค่ส่งเป็น
ตลอดส่งลงมาตลอดมึงเข้าวอที่สี่หนึ่งสองเข้าวอสี่หนึ่งสอง
ไม่มีวอไม่มีวอ
โอ้โหเจริญแล้วประเทศไทย อยู่ตรงไหน
เออกำลังไปเหมืองกำลังไปเหมือง
มึงอยู่เหมืองแล้วเหรอ
เฮ้ยมีหมอข้างหน้ามีหมอ
พวกเรามีอยู่ตรงนู้นป่ะ
วนกลับ
ไม่ไม่พวกเรามีอยู่นู่นก็กันเปล่า
ออกเส้นขวา
ไม่มีไม่มีไม่มีใครมากันเลย
อันนี้มึงขับคนเดียวเหรอตอนเนี้ย
อยู่อยู่อยู่กับอยู่กับแก๊งสีเทา
โดนแวนใช่ไหม
ขวาออกเส้นขวาออกเส้นขวา
ไม่ไม่ลากมีใครขับตามหลังแล้วบ้างเปล่า
ไม่มีไม่มี
โอ้ชิบหายละโอเคโอเคเดี๋ยวบอกโดโนแวนโอ้ไม่ต้อง
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งโลให้เดี๋ยวส่งโลให้
ส่งโลตลอดนะไม่ไม่ใครอุ้มใครอุ้มมึงอุ้มเหรอ
ใช่ใช่อุ้มอยู่
เอาเอ้ย
ให้มันขับเดี๋ยวให้มันขับแล้วผมส่งโล
เออ
เฮ้ยขับที่ขับที่เดี๋ยวส่งโล
เออมึงเป็นคนส่งโลแล้วเดี๋ยวให้นะพวกนั้นนะครับ
ได้ได้ได้
โอเคโอเค
ออกขวาออกขวา ออกขวาออกขวาออกขวา ตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไป ออกซ้ายขึ้นซ้ายนี่ไป ขึ้นขึ้นขึ้นไปเลยแล้วออกขวาไปต่อรอต่อไม่ใช่นี่พวกเราพวกเราพวกเรา ฮัลโหลจอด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 มีคนมาสับ
โอ้ย ขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อย ขอกล้องหน่อย
ไอเศษไปคอยส่งจีแทนผม
ซ่อมคันนั้นให้หน่อยเอาคันนี้ไปไหมคันนี้ไปไหม
คันนู้นแต่งเต็มคันนู้นแต่งเต็มคันนู้นแต่งเต็ม
เออหนึ่งสี่สามหนึ่งสี่สาม
มึงเอาให้เขามึงเอาให้เขา
ขอ ขอกล้องซ่อมหน่อยขอกล้องซ่อมหน่อยขอกล้องซ่อมหน่อยเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์
ซ่อมยังอันนี้
ซ่อมเลยยังไม่ ซ่อม
ไปไปหัววัวไปแทนเลยไปไปคอยส่งจีแทนไป เดี๋ยวสองคันนี้คอย support
อ่าอยู่หลังหลังโกดังหลังโกดังหลังโกดัง
ตัดไม้ที่ตัดไม้
หลังที่ตัดไม้อะ ได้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 เมื่อกี้แลมโบใครขับออกมาขวาครับ เฮ้ยไอหัวม่องมึงขับเข้าไปในข้างในดิ
ไปไหนในนี้เหรอ
เออขับเข้าไป มึง อ่าพวกเราพวกเรายืนอยู่ในอ่ารอตรงโรงไม้กันนะครับผมกำลังจะไปโรงไม้ เจอกันหน้าหนึ่งศูนย์แปดสอง
<laughs>
เจอกันในหนึ่งศูนย์แปดสองเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจออาสามสองอาคารหนึ่ง โอเคแลกรถหน่อยขอแลกรถหน่อย
เอารถไปรถไปรถไปรถกันไปรถกัน
เดี๋ยวกูจะส่งโลให้โอเคไหมแล้วเดี๋ยวให้อาอาเลงอาเลงจากกลางอาเลงอ่ะอาเลงบงอ่ะเลงบง เออเดี๋ยวให้มึงจากกลาง
ซ่อมแป๊บซ่อมแป๊บซ่อมอยู่
โอเค
เซตโนผมเซตโนผม
เซตโนอะไรวะเนี่ยพังชิบหายเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป
ไปไหนดี
ไปด้วยกันนี่แหละไอ้เหี้ย
โอเค
ไป
ยัดเท่โคตรแรง เว้ยทำตึงเหรอมึงเหลือกี่นาทีแล้วสัตว์ทำตึงเหรอ
โอ้ย
มันวาบมันวาบ
มึงขับอะไรวะ
มันวาบ
กูเกือบตายเลยไอ้เหี้ยไอ้มึงเลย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 
ทางไหน
หลังหลังมึงเคยมาเลเบลไหมเนี่ย
มันเคยมันเคยมารอบนึง
เอาบัดเจ้าซ้าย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  เออเขาดีแล้วนี่แหละ มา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 
จะขาดใจตายแล้ว
กูจะตายเพราะมึงนี่แหละกูไม่น่าขึ้นมากับมึงเลยเหี้ย แม่ง เดี๋ยวมันจะจำเสียงกูได้กูพยายามอยู่
โอ้ยโอเค มันต้องไม่รู้ดิพ่อมันต้องไม่รู้ดิเพราะมันสลบอ่ะ มี bandage
ชนกู
เอา bandage ไหมผมมี
ไม่เอาไม่เอาเอาก็ได้เอาก็ได้ ห้าสองหนึ่งห้าสองหนึ่ง
มึงมึงทำอะไรกับประชาชนไว้บ้างรู้เปล่า ไอ้ควายมึงรู้เปล่า
ไอ้โง่
ไอ้ชาติชั่วไอ้ชาติชั่วไอ้ชาติชั่ว
มึงจำไว้นะ มึงมึงอย่าปากดีนะไอ้ชิบหาย
มึงดูประชาชนนี่โอเค
ปากดีเหรอปากดีเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงรอดูเลยที่ประชาชนเขาเกลียดมึงย่ำมึงยีมึงไอ้ควาย
ไอ้ไอ้สัตว์เฮ้ยไปไกลๆหน่อย ทำตึงเหรอไอ้สัตว์ทำตึงเหรอเหี้ยทำตึงเหรอไอ้เหี้ย
นี่สัตว์มึงดูนี่ประชาชนที่เขาเกลียดมึงมึงดู
เกลียดมึงทั้งประเทศอ่ะมึงสัตว์
ผมชอบมาม่าผมขออยากได้ไหมผมขออยากได้ไหม เหยียบเหยียบหน่อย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 
เหยียบมันเหยียบมันถอยถอยถอย ถอยไปให้เหยียบให้เหยียบ
โอ้
แมว
สัตว์เล่นดีๆ
เสียงมึงนี่เสียงมึงชัดเจนเลยนะกูรู้
ไอ้สิบหาย
ยั่วมึง
จะตึงทำเหี้ยอะไรจะตึงทำเหี้ย คนอื่นเขา
ไอ้ตำรวจ
มึงตึง
ไอ้กรอกไอ้
ตึงทำเหี้ยอะไรกูถามเลยดิ
ดูไอ้ที่มึงดูไอ้เขาเร็วๆต้องตึง
ลงไปลงไปกูจะเผามัน เอารถมารถมา
เอานำมันลาดมัน
เอารถมาเบิ้ลเบิ้ล เฮ้ยรถมึงมีไฟไหมเนี่ย เออติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
โอ้ยกลวกไฟไหม้โว้ยกลวก
ไม่โดนไม่โดน
กลวก
ทำไมทำไมทำไมใกล้ใกล้ใกล้
ไม่โดนน้ำมันไม่โดนน้ำมัน
มันไม่โดนน้ำมันถอยไปอีก
ว่าน้ำมันไม่โดน
เดี๋ยวโดนน้ำมันแห้ง
ไปล่าซ้ำตรงศพดิ
โอ้ยทีไรโว้ยกลวกไฟไหม้
ตายไปซะไอ้โง่
กลวก
ตายไปซะ
ไอ้โซโลสันกะโลโซโลสันกะโล
ไอ้กรก
ไอ้ล็อกล็อกไอ้โซโลไหม
ไอ้ไหมไอ้ไหม
คิดฮอดตอนที่เขาพบกันคิดฮอดความฝันที่เขาหวบสร้าง แล้วก็จับมือกันยายแล้วบอกให้ว่าสิบอไปใส่ ไอ้ตำรวจเล่น
กูเนี่ยมึงมึงมีเจ้าบุกด้วยเดียวมึงขายเดียวมึงขายเฮ้ย
มึงรู้ได้ไงวะ
Two hours later.
เฮ้ยตำรวจมาเปล่าตำรวจมาตำรวจมาเฮ้ยตำรวจมา
ตำรวจมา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 
ไอ้มึงเอาไป มึงเอาไปมือเลยมือเลย
เอาไปทิ้งน้ำไปทิ้งน้ำ สวยสวย
ไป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 